วันนี้ เอาสูบมาลงนานะคะ กับรถอีแตนของเรานะคะ รถอีแตนของเราเนี่ย ไปได้ทุกที่ ที่เราต้องการ แม้แต่ทุ่งนาก็ลงได้นะคะนี่ ตามดูพี่น้ำกับพี่ตุ่นนะคะ แบกสูบไปไหนกัน เขารู้ไหน นี่ ดู ตอนนี้เราจะมาสูบ น้ำเข้านานะคะ นี่ พี่ตุ่นกับพี่น้ำ ตั้งสูบไปแล้ว ได้ไหม ติดเดียวนะคะ ติดไม่ยากเลย รถ เครื่องสูบน้ำของเรานะคะ เปิดง่ายๆ เราก็สูบน้ำนะคะ ออกมา แบบนี้นะคะนี่ ก็ลงไปในนาข้าวของเราเอ้าตกกระจายพี่ลม
เขาไปกันหมดแล้วเนี่ย
ไปแล้ว วันนี้พี่ลมพามาดู ข้าวนาปังใช่ไหม
ข้าวนาปัง
อู้ อันนี้มันดอกข้าวดอกหญ้านี่
ดอกหญ้าในป่าข้าว
พี่ลมบอกว่าอันนี้ดอกหญ้าตอนแรกคิดว่าดอกข้าวนะคะนี่ไม่ใช่นะคะดอกหญ้านะคะนี่ ดอกหญ้ากับดอกข้าวนี่เหมือนกันเลย สรุปว่า
ข้าวกำลังตั้งท้องข้าวกำลังออกรวงไง
อ๋อที่เราเห็นรวงๆอย่างนี้นะคะไม่ใช่ รวงข้าวนะคะเป็นดอกหญ้าแล้วมันจะปนกับข้าวกันไหมเวลาเราเกี่ยวมันจะปนกับข้าวเราไหมพี่ลมนี่
ดอกหญ้า เดี๋ยวมันก็แห้งมันจะแห้งก่อนข้าวแล้วมันก็ปลิว
เนี่ย อ๋อพี่ลมบอกว่าดอกหญ้านี้นะคะพอถึงเวลามันแล้วก็จะแห้งนะคะแล้วมันจะปลิวออกหมดเลยเนาะคราวนี้ก็จะเหลือจากข้าวเราไหนดูข้าวเรากำลัง
นี่ไง
ออกไหนดูดิไหน
นี่ข้าว
ดูข้าวเรา
นี่ข้าว
นี่ค่ะรวงข้าวของเรานะคะนี่ อันนี้รวงข้าวของเรานะคะ
โอ้ถ้ารวงข้าวเท่ากับดอกยาเนี่ยเขาจะดีเอง
เนาะพี่ลมบอกว่าถ้ารวงข้าวเท่ากับดอกหญ้านี้คงจะดี
เต็มทุ่งเลย
โอ้
ตาย
งามเลยเนาะดอก
ดอกหญ้า
ตอนแรก ดอกหญ้าตอนแรกพี่ลมตอนแรกคิดว่าจะดอก คิดว่ารวงข้าวที่ไหนได้ดอกหญ้านะคะนี่นะคะดอกหญ้านะคะสวยๆแบบนี้นะคะไม่ใช่รวงข้าวของเรานะคะ พี่ลมก็มาเซลฟี่กับ
นี่
ไหน
มานี่
นี่ ไหน
นี่ไงเห็นไหม
นี่พี่ลมดิเซลฟี่ <laughs> สวยๆนะ โอ
ภาษาดีใจนึกว่าเขาออกเต็มทุ่ง
้ มองสิ่งที่มันไม่ใช่ให้มันใช่ แล้วก็ให้มันดูสดชื่นนะคะ รวงข้าวสวยๆรวงหญ้าสวยๆแบบนี้นะคะเดี๋ยวเขาก็แห้งนะคะเดี๋ยวเขาก็แห้ง
แน่นะข้าว
เดี๋ยวเขาก็แห้งแล้วก็ร่วงก่อนที่ข้าวเราได้เก็บเกี่ยวเนาะ นี่ วันนี้เราก็เลยมาดูสักหน่อยพี่ฝนก็เข้าใจโอ้ข้าวไม่งามจังเลยที่ไหนได้นะคะ ตามพี่ลมไปดู ข้าว
โอ้ก็แห้งก็ไม่มีน้ำ
ว่าเราเป็นยังไง วันนี้เราเอา สูบมาสูบน้ำเนาะ
อืม
สูบน้ำข้าวนาข้าวของเราวันนี้
อืม
คือ ช่วงนี้ อากาศปีนี้เอาไม่ต้องช่วงนี้เลยปีนี้เนาะ
อืม
อากาศมันเขาเรียกว่าโคตรร้อนใช่ไหมพี่ลม
อืม
โคตรร้อนเลย
อืม
สงสารข้าวจังเลย เพื่อนๆคะ ที่เราเห็น รวงชูขึ้นมาเต็มไปหมดนะคะ ไม่ใช่ รวงข้าวนะคะเป็นรวงหญ้านะคะตอนนี้ข้าวเรา กำลังตั้งท้องอยู่นะคะ ตั้งท้องอยู่ นี่นะคะ นี่ บางอันก็ขึ้นมาแล้วนะคะอันนี้คือ รวงข้าวนะคะ ส่วนอันนี้นะคะคือดอกหญ้านะคะที่สูงๆขึ้นมานี้นะคะเต็มไปหมดอย่างนี้นะคะ คือดอกหญ้านะคะ ดอกหญ้านี้ เดี๋ยวเขาก็แห้งนะคะแห้ง เดี๋ยวเขาก็แห้งอย่างนี้นะคะ แห้งแล้วก็จะร่วงปลิวไปหมดเลยนะคะก่อนที่ข้าวเราจะขึ้นมาเป็นรวงแล้วก็ ถึงเวลาเก็บเกี่ยวนะคะเราก็จะได้เฉพาะ รวงข้าวนะคะหญ้าก็ ดอกหญ้าก็ แห้งปลิวไปหมดแล้ว ก็จะเป็นอย่างนี้ทุกๆปีนะคะที่ เราปลูกข้าวนาปังนะคะตอนนี้นะคะให้ดูดอกหญ้าสวยๆไปก่อนนะคะ นี่ ถ่ายรูปกับดอกหญ้าหน่อย สวยๆอย่างนี้นะคะสำหรับดอกหญ้าที่ขึ้นมากับข้าวของเรานะคะ